พรานบุญนั่งห้างกลางป่าใหญ่ ผจญผีโพงลูกไฟแดง เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูง แหวกอากาศเย็นเยือกยามค่ำของป่าใหญ่ เสียงจักจั่นร้องระงมระรัว เสียงกบเขียดประสานรับในความมืดรอบด้าน และในห้างไม้ไผ่ที่สูงจากพื้นดินราวสามวา มีชายคนหนึ่งนั่งนิ่งกำลังสูบยาใบตองกลิ่นฉุน ลมหายใจของเขาหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง เขาชื่อว่าพรานบุญ ชายวัยกลางคน รูปร่างสูงใหญ่ ผิวกร้านแดดจากการอยู่ป่ามาทั้งชีวิต พรานบุญเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนบ้านโอปังโก เขาเป็นพรานมือเก๋าที่ออกล่าสัตว์ตั้งแต่ยังหนุ่ม รู้จักป่าเป็นอย่างดี รู้จักกลิ่นของสัตว์ป่าและรอยเท้าของสัตว์ป่า แต่คืนนี้ไม่เหมือนคืนไหนๆ คืนนี้เขามาคนเดียว เพราะมีคนมาว่าจ้างให้ล่ากวางเรนเดียนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ที่ว่ากันว่ามันออกมากินข้าวโพดในไร่นาหลวงของนายอำเภอ พรานบุญรับงานแบบไม่คิดมาก เขาเตรียมปืนลูกซองสองลำกล้องเบอร์สิบสอง กระสุนยางกับกระสุนจริง ผูกย่าม มีไฟแช็ก มีข้าวห่อปลาแดกสับ และมีคาถาที่เขาได้มาจากหลวงตาในหมู่บ้าน คาถากันผีโพง ใช่ ผีโพง คำคืนนี้ลอยวนอยู่ในหัวของพรานบุญตั้งแต่เย็นวันนั้น ชาวบ้านเตือนนักเตือนหนาว่าป่าที่จะเข้าไปมีผีโพงอาศัยอยู่ ผีโพง วิญญาณที่ออกเป็นลูกไฟสีแดงสีเขียว ชอบพุ่งขึ้นลงตอนหากินในยามค่ำคืน บางคนเป็นว่าผีของคนที่ตายบนต้นไม้ หรือแอบตลับยาหม่องที่วางไว้ในต้นไม้ใหญ่ บางคนเป็นว่าวิญญาณของคนเล่นของที่ผิดครูบาอาจารย์ ต้องเร่ร่อนเผาร่างตัวเองให้กลายเป็นเปลวไฟ พรานบุญไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็ไม่ลบหลู่ เขาพกพยัญที่ได้สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ติดอกไว้แน่น และท่องในใจเบาๆก่อนพระอาทิตย์จะตกว่า นะโมพุทธายะ ปิดตาไว้ อย่าได้เห็นของไม่ควรเห็น เสียงจิ้งหรีดเริ่มแผ่วลงเหมือนธรรมชาติรอบตัวค่อยๆหยุดหายใจ ป่าใหญ่เงียบสงัน ลมเย็นเยือกพัดมาเป็นพักๆ พรานบุญมองไปข้างหน้าที่โพรงป่ากลางลานโล่งที่โรยด้วยใบไม้แห้ง จุดที่เขาวางเหยื่อเอาไว้ล่อสัตว์ป่า รอยเท้ากวางเมื่อคืนยังเห็นอยู่จางๆ คืนนี้เขาเชื่อว่ามันจะต้องกลับมาแน่นอน เขาเอนหลังพิงเสาห้าง สูบควันยาเส้นตราวัวชน ม้วนเท่านิ้วปั้วตีน กลิ่นควันคลุ้งปนกับกลิ่นดินชื้น กลิ่นไม้เน่า และกลิ่นอะไรบางอย่างที่ไม่คุ้น เหมือนกลิ่นเนื้อไหม้จางๆ เขาหยุดสูบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกที กลิ่นนั้นแรงขึ้น แรงขึ้นจนต้องกลั้นหายใจ แต่รอบๆไม่มีควัน ไม่มีไฟ มีเพียงความมืดมิดที่หนาแน่นจนเหมือนน้ำหมึก หรือว่าคนเผาถ่าน พรานบุญคิดในใจ แต่ในป่าลึกขนาดนี้ใครมันจะมาเผาถ่านกันเล่า เวลาผ่านไปจนดึกสงัด เสียงสัตว์เงียบสงัดหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจของพรานบุญที่เต้นตุ๊บๆอยู่เงียบๆ จู่ๆก็มีแสงบางอย่างลอยขึ้นมาจากแนวป่าด้านซ้ายมือ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นตาไฟของสัตว์ อาจเป็นเก้ง หรือแม้แต่เสือโคร่งก็เป็นได้ แต่พอเพ่งดูดีๆ มันไม่ใช่นี่หว่า มันคือลูกไฟ ลูกไฟสีแดงสด ขนาดเท่ากำปั้น ลอยเอื่อยๆ เหมือนมันมีชีวิต และเหมือนเป็นหน้าคนจางๆ ลอยไปช้าๆ แล้วหยุดนิ่งเหนือพื้น พรานบุญขึ้นลำ ขยับปืนขึ้นช้าๆ ปากขมคอ แต่สายตาไม่วางจากแสงนั้น ลูกไฟค่อยๆ เคลื่อนเข้ามา ใกล้ ใกล้ขึ้น จนเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่ไฟ มันมีเหมือนเป็นหน้าคนอยู่ในนั้น เสียงหัวใจพรานบุญเต้นแรง เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคล้ายเสียงคนพึมพำในควันนั้น เสียงแผ่วเบา แต่
ชัดเจนมาก เหมือนคำสวด หรือเสียงเรียก อะไรบางอย่าง บุญ บุญ มือพรานบุญเย็นเฉียบ เขากำคอปืนแน่น ควันไฟแดงลอยต่ำลง แล้วจู่ๆก็แตกออกเป็นฝุ่นแสงเล็กๆ ก่อนรวมตัวอีกครั้ง กลายเป็นรูปร่างคล้ายหญิงสาว เรือนผมยาวถึงเอว เนื้อตัวซีดขาวเหมือนเถ้าถ่าน แต่สิ่งที่ทำให้พรานบุญแทบลืมหายใจคือ ดวงตานั้น ตาทั้งคู่เป็นสีแดงก่ำเรืองเหมือนถ่านไฟ หญิงคนนั้นแสยะยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่แห้งแล้ง ริมฝีปากแตกเป็นรอย และเมื่อเธอพูด เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวพรานบุญโดยไม่ต้องผ่านอากาศ ช่วยฉันด้วย บุญ ฉันหนาว พรานบุญพยายามไม่มอง เขาท่องคาถาในใจซ้ำๆนะโมพุทธายะ ปิดตาไว้ อย่าเห็น อย่าเห็น แต่เสียงนั้นกลับแทรกเข้ามาอีก บุญ ทำไมหนีฉัน เขาเหลียวมองรอบตัว หญิงสาวหายไป แต่ลูกไฟกลับปรากฏขึ้นใหม่ คราวนี้สองดวง หนึ่งอยู่ตรงหน้า อีกดวงลอยอยู่ด้านหลัง ทั้งคู่ค่อยๆล้อมห้างไว้ ราวกับล่าเหยื่อ พลานบุญหายใจถี่ เขาควักผ้ายันออกมาจากอก กำไว้แน่น แล้วตะโกนลั่น ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ถ้าเป็นผีโพง ผีพายจริง ก็กลับไปที่ของเจ้าซะ ทางใคร ทางมัน เสียงสะท้อนของเขาก้องไปทั่วป่า แล้วก็เกิดเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะของผู้หญิง เสียงแผ่วๆ เหมือนมาจากทุกทิศทาง กลับไปได้ยังไง ในเมื่อกูอยู่กับมึง ตั้งแต่วันนั้น ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่าน จนเปลวไฟจากตะเกียงเจ้าพายุบนห้างสั่นไหว เงาสั่นสะท้านไปทั่ว พรานบุญเริ่มรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาแตะต้นขา เขาส่องไฟลงไปดู ไม่มีอะไร แต่พอหันกลับมา ลูกไฟดวงนั้นลอยอยู่ตรงหน้าเพียงแค่คืบเดียว ร้อนจนรู้สึกถึงไอของมัน พรานบุญยกปืนขึ้นยิง ปั้ง เสียงสะท้อนดังสนั่นกลางป่าใหญ่กลางคืน แต่ลูกไฟไม่ดับ มันแตกกระจายเป็นหลายดวงเล็กๆ แล้วรวมตัวอีกครั้งอยู่ห่างออกไป เหมือนหัวเราะเยาะ ยิงกูทำไม บุญ มึงจำกูไม่ได้เหรอ พรานบุญหน้าเสีย เสียงนั้น คุ้นๆ จนหัวใจบีบแน่น เขาพยายามนึก ใช่ เสียงนี้ เขาเคยได้ยินเมื่อสิบกว่าปีก่อน สิบปีก่อน พรานบุญยังเป็นหนุ่มวัยสามสิบ ออกป่ากับหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อพะเยา เธอเป็นชาวบ้านจากอีกหมู่หนึ่ง ชอบมาช่วยหาของป่า ทั้งคู่มีใจให้กัน แต่คืนหนึ่ง เกิดพายุฝนตกหนัก พะเยาหลงป่า พรานบุญออกตามหาสามวันสามคืน แต่ไม่เจอ สุดท้ายเขาพบเพียงเสื้อผ้าที่ใหม่เกรียม ใต้ต้นพยุงใหญ่ ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอยอื่นใด หลวงตาบอกว่าพะเยาอาจกลายเป็นผีโพง เพราะตอนยังมีชีวิต เธอเคยเล่นของมนต์ดำ อวิชชา ทำคุณไสย เสน่ห์ยาแฝก ทำให้ของเข้าตัว พรานบุญไม่เคยพูดเรื่องนั้นอีกเลย แต่คืนนี้เสียงนั้นกลับมา ลูกไฟแดงก็ค่อยลอยเข้ามาอีกครั้ง เสียงพะเยาดังขึ้นชัดกว่าเดิม มึงทิ้งกู มึงสาบานว่าจะรักกูจนวันตาย แล้วทำไมมึงไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ พรานบุญน้ำตาคลอ มือไม้สั่นไปทั้งตัว แต่ยังถือปืนแน่น มึงไม่ใช่พะเยา มึงไม่ใช่คนแล้ว ถ้ากูไม่ใช่คน แล้วมึงจะกลัวกูทำไม เธอยิ้ม ลูกไฟรอบตัวเธอเริ่มหมอดลง เหลือเพียงเงาของหญิงสาวที่ยืนเปลือยเปล่ากลางความมืด เนื้อหนังเธอไม่ดำเกรียม กลิ่นไหม แรงขึ้นจนพรานบุญแทบหวกอาเจียน เธอเดินเข้ามาใกล้ๆ กอดกูสิ บุญ กอดกูอีกทีพรานบุญยกปืนยิงอีกนัด ปั้ง เสียงปืนดังสนั่นกลางป่า ร่างหญิงนั้นหายไป เหลือเพียงกลุ่มไฟแดงที่ลอยกระจัดกระจายไปทั่ว
เขานั่งนิ่ง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เหงื่อไหลทั่วร่างทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ คืนนั้นทั้งคืนเขาไม่ได้หลับได้นอนจนแสงอาทิตย์แรกของรุ่งอรุณ เริ่มลอดผ่านยอดไม้ขึ้นมา พรานบุญรีบเก็บของลงจากห้าง เดินกลับทางเก่าโดยไม่แม้แต่จะมองย้อนกลับ แต่เมื่อมาถึงทางแยกใกล้หมู่บ้าน เขากลับเจอหลวงตายืนรออยู่ที่ปากทางเข้า หลวงตามองหน้าเขาแล้วพูดเสียงเรียบๆว่า เมื่อคืนเห็นมันใช่ไหม พรานบุญนิ่งเงียบแล้วพยักหน้า หลวงตาถอนหายใจเบาๆ ผีโพงนั่น มันไม่ได้หลอกใครทั่วไปหรอก มันมาหาเฉพาะคนที่มันรัก แต่ทิ้งมันไว้ในป่า พรานบุญเอ่ยชื่อเบาๆ น้ำตาคลอ หลวงตาพยักหน้า ใช่ เธอยังอยู่ตรงนั้น ยังไม่ไปไหน เพราะไฟที่เธอจุดขึ้นด้วยความหลง มันยังไม่ดับ หลวงตายื่นผ้ายันผืนใหม่ให้ เอาไปเผาให้มันตรงต้นยางใหญ่ เผาพร้อมดอกไม้ธูปเทียน แล้วสวดมนต์ให้หลุดจากไฟนั้น พรานบุญรับมา ก้มกราบ แล้วในเย็นวันนั้นเขาก็กลับเข้าไปอีกครั้ง เสียงป่าตอนเย็นเงียบผิดปกติ พรานบุญเดินถือผ้ายันกับเทียนในมือ เมื่อถึงต้นยางใหญ่ เขาจุดเทียน จุดธูปวางดอกไม้ แล้วพูดเสียงสั่น พะเยา กูมาขอขมา อย่าตามกูเลยนะ ลมสงบไม่มีเสียงตอบ แต่จู่ๆเปลวเทียนกลับลุกโชนแรงขึ้นเอง แล้วลูกไฟเล็กๆ ดวงหนึ่งก็ลอยออกมาจากโพรงไม้ มันลอยวนรอบพรานบุญช้าๆ ก่อนที่เสียงอ่อนโยนของพะเยาจะดังขึ้นครั้งสุดท้าย ขอบใจมากนะบุญ กูไปแล้วนะ ไฟนั้นค่อยๆ มอดลง หายไปในอากาศ เหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกไม้จางๆ และลมอุ่นที่พัดผ่านใบหน้า พรานบุญยืนนิ่งอยู่นาน เขารู้ว่าคืนนี้เขาคงนอนหลับเป็นคืนแรกในรอบหลายปี ป่าใหญ่ซ่อนเรื่องราวที่ไม่มีใครเข้าใจได้ทั้งหมด บางคืนสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ผี แต่คือความคิดถึงที่ยังไม่ดับ และบางครั้งดวงไฟผีโพงก็อาจเป็นเพียงไฟของคนที่ยังรัก แต่ไม่มีร่างให้กลับมา เสียงลมพัดอีกครั้งผ่านยอดไม้ เสียงจิ้งหรีดเริ่มขับขานเหมือนคืนแรกที่พรานบุญนั่งห้าง แต่คราวนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่าในความมืดนั้นไม่ได้มีแต่ผี แต่ยังมีความรักที่ไม่เคยได้หลับไหล